ดินแคคตัสเอามาปลูกกวักมรกตดีหรือไม่ ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับติดตามมาชมกันว่าไม่ดีเพราะอะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ ขยับตัวเนี่ยผมอยู่กับนี่ดินแคคตัสแล้วก็ ต้นแคคตัส แล้วก็ นี่ครับกวักมรกตด่างทีนี้มีคนบอกว่าเอาดินแคคตัสนี่นะ มาปลูกกวักมรกตก็ได้นะครับมันก็ ดินนะครับปลูกอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะดีหรือเปล่าเนี่ยมาก็ผมความส่วนตัวบอกเลยผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเนื่องจากว่า อาจเหตุผลเดี๋ยวมาดูกันแบบละเอียดนะคือผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่บางคนเขาบอกว่าใช้ได้นะ นี่กวักมรกตเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนกระถางให้มันเล็กลงนะฮะอันนี้มันอยู่กระถาง8 นิ้วคือต้นมันฟุบลงไปนะครับโดนฝนเยอะ เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนดินเป็นกระถางใหม่ก็ถือโอกาสทำคลิปซะเลยมาเดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกนะครับผมก็ต้องพามาดูตัวแคคตัสก่อน นะครับดู ปึ๊บนี่ ดูอันนี้ตัวแคคตัสเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนกระถางมันใหญ่ขึ้นพอดีนะครับ อ่ะ เดลเคแคคตัสแล้วก็ตัวดินของดินแคคตัสนะครับ เทมาแล้วคือ ส่วนผสมของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นทราย เป็นกรวดนะครับคือมันจะเป็นทรายอ่ะ มากกว่าแล้วก็พวกอินทรีย์วัตถุเนี่ย ก็จะมีปริมาณที่มันน้อยนะครับแต่ว่ามันจะออกมาเต็มเป็นแนวแบบว่าพวกทรายเพราะว่าแคคตัสก็เป็นกระบองเพชรนั่นแหละ เพราะนั้นคือระบบรากของเขาเนี่ยนะเดี๋ยวขยับขอขยับในการหรือคือระบบรากของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบรากฝอยอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะแบบ รากฝอยแบบนี้นะครับมันก็จะ แล้วก็พืชทะเลทรายครับเขาก็ต้องกันอยู่ในทรายนะพืชมันก็บอกอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็เหมาะกับการที่ทำให้ต้นพืชที่มีรากในระบบรากแบบนี้เนี่ยนะครับชอนชัยไปแล้วก็หาอาหารได้ทั่วแล้วก็ที่สำคัญจะต้องระบายน้ำได้ดีไม่ขังน้ำไม่อุ้มน้ำเพราะนั้นอินทรีย์วัตถุที่มันแบบว่าพองตัวเนี่ยอย่างพวก อะไรนะพวกขุยมะพร้าวหรือว่าพวก ไอใบก้ามปูหมักอะไรเนี้ยก็ถือก็มีนะครับแต่อาจจะเป็นส่วนผสมรองๆหลักๆก็คือจะเป็นกรวดเป็นทรายเป็นเพอร์ไลท์ที่แบบว่ามัน นะหรือไอพวกหินภูเขาไฟนะครับที่มันมี เป็นพื้นที่เป็นหินน่ะนะฮะก็คือเป็นทรายนั่นแหละเป็นทรายนั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะ อ่ะทีนี้เราดูกวักมรกตนะครับ ดูกวักมรกต เดี๋ยวก่อนนะ มาดูเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอานี้ นี่อันนี้คือกวักมรกตแบบ แบบด่างไม่ใช่แบบไม่ด่าง แบบไม่ด่างนี่ ดูระบบรากของเขา คือ ระบบรากของเขานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของตัว ลำต้นใต้ดินก็คือจะมีหัวลักษณะแบบนี้นะมีหัวแบบนี้ แล้วก็มีรากชอนชัยไปทีนี้ ไอตัวพืชที่มีลำต้นใต้ดินเนี่ย ต้นกำเนิดของเขามาจากไอตรง มันก็คือ ชอนชัยเป็นหัวใต้ดินเพราะฉะนั้นก็คือจะต้องเป็นดินที่โปร่ง มีอินทรีย์วัตถุที่สูงนะครับแล้วก็ที่ไม่ได้เป็นแบบพื้นทรายแบบนี้ถ้าเป็นทรายแบบนี้เนี่ยการขยายตัวหรือการหาอาหารเนี่ยของเขาเนี่ยไอพวกสมดุลของพวกแบคทีเรียไอพวกจุลชีพที่มันอยู่ในใต้ดินเนี่ยนะหรือดินที่มีชีวิตเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับความมันการเอื้อต่อการที่เจริญเติบโตของลำต้นใต้ดินของกวักมรกตเนี่ยมันจึงไม่ค่อยเหมาะนะทีนี้ ในกวักมรกตเนี่ยถ้าเกิดว่าดินที่มันเหมาะนะเดี๋ยว ดินที่มันเหมาะมากกว่าก็คือจะต้องพื้นเดี๋ยวนะนี่ก็ อย่างนี้ ก็จะมีที่แบบว่ามันร่วนซุยระบายน้ำได้แล้วก็มีพวกอินทรีย์วัตถุที่มีขนาดที่มีความหลากหลายกันนะครับ อย่างนี้ก็คือจะมีมะพร้าว สับ มีหินภูเขาไฟผสมอยู่บ้างนะแต่ว่าหินภูเขาไฟเนี่ยผมจะไม่น้อยน้อยน้อยหน่อยนะแล้วก็พวกเนี่ยพวกอันนี้เป็นมะพร้าวสับผสมกับ ตัว พวกขี้วัวนะครับก็หมักเอาไว้แล้วก็พวกใบไม้หมัก ใบก้ามปูหมักอันนี้ก็จะเหมาะสมกว่าสำหรับระบบรากของกวักมรกตนะครับดังนั้นนะผมก็สรุปเลยนะครับว่า เดี๋ยวนะเจ้าดินแคคตัสนะครับนี่อย่างนี้ ดินแคคตัส กับ กวักมรกตนะครับอาจจะไม่ ค่อยเหมาะกันเท่าไหร่นะก็คือ ไม่ค่อยเหมาะกันเท่าไหร่ผมคิดว่าถ้าเกิดเอามาก็คือใช้ได้แต่ว่าเอามาใช้เป็นตัว เสริมนะครับหรือบางทีเราหาดินไม่ได้เราผสมง่ายๆนะถูกกว่าอีกนะครับถูกกว่าดินแคคตัสดินแคคตัสเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะเอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนสวัสดีครับ